ไม่ตายสินะ โอ้ โอ้โห โอ้ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นดาบคู่กับดาวกระจายนะครับ เป็นเซตที่ดูเหมือนนินจาเลย ส่วนอุปกรณ์อื่นๆก็ผมจะเอาโล่ไปด้วย จะได้กันคนยิงจากด้านหลัง และผมจะพกสตันไปด้วย ส่วน perk ผมก็จะเอาไปตามนี้เลย อ่ะเซตนินจาของผมก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคไปดูกันเลย let's go ไป โอ้ ล่าต่อทีนี้ เฮ้ย โอ้ <laughs> ดีนะมันยิงผมไม่ตาย มันไม่ซ้ำด้วยอ่ะ โทษทีเพื่อน หลบแล้วก็ชั่ว แล้วก็หลบนะ หลบต่อ แล้วก็เปิดยู อยู่ข้างบน ลงมาข้างล่างละ อ๋อสวย เฮ้ย นี่ไงชั่วแทงไส้ แล้วก็รีบเข้าบ้านด่วนเลย อืม ปลาโดนยากโดนเย็นดีนะ โอ้ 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 ไปเอาตัวนั้นต่อ เออ ไม่เอาแล้ว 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 โอ้ ไป เดินต่อ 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 ข้างหน้ามีเยอะเลย สองตัวเลย ฮึบ ฮึบ โอ้โห เกือบ โอ้ ได้หนึ่ง โอ้ ได้สอง มาดิ แน่ ไปไหนครับ What the สไลด์ สไลด์ โดดอีก โอ้โห โอ้ยเชี่ยมัน
Throwing stun grenade.
ตัน โอ้ โอ้โห โอ้ ได้หนึ่ง ได้สอง
X-ray down.
ผมเข้าไปทางบ้านดีกว่า น่าจะปลอดภัยนะผมว่า ปลอดภัยก็เหี้ย ขอบคุณเพื่อน เอาดิ เอาดิ ไปละ ไปไหนละ นี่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  โอ้ขอบคุณโอ้เกือบตาย จากตรงนี้ก่อน ไม่ตายได้ไงวะเนี่ยเราต้องเล่นอย่างใจเย็นๆ What หลบทำไมล่ะครับผมเห็นนะครับ โอ้ เฮ้ยพวกขอบคุณ วู้ อ้าวจบ go เงาใคร วู้ได้หนึ่ง พวก อ้าว <laughs> ตายก่อน นี่ไง อุ้ย เฮ้ย ไม่ตายสินะ โอ้ นี่แหละวิธีของนินจา มา จะมาไหมเอ่ยไม่มาผมไปแล้วนะ เฮ้ย โอเคได้หนึ่งไปต่อยาวๆไหลยาวๆเลยทีนี้ โอ้ได้ไหลอยู่ได้ไหลอยู่ โอ้ โอ้ โอ้มาดิ โอ้ ยังได้ไหลอยู่ยังยังได้ไหลอยู่ยังได้ไหลอยู่ โอ้ โอ้ ไหลยาวๆไหลยาวๆ โอ้มา ไหลอยู่เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ย สวย ไปต่อไปต่อไปต่อเอ่อ โอ้ อีกแค่นิดเดียวเราก็จะได้ Juggernaut แล้วเราต้องเล่นอย่างใจเย็นเราจะไม่ประมาท เราจะเอาชัวร์เราจะเอาชัวร์นั่นแหละ Juggernaut มา Juggernaut <laughs> จะไปเล่นนินจาซะหน่อยแต่ไม่ได้ละได้ Juggernaut มาขอหน่อยแล้วกัน วู้ มานี่มา <laughs> เข้ามา เข้ามา มาไอ้พวกเชี่ยนี่ มา เดี๋ยวไปแทงให้เพื่อนมาจับมาเพื่อน มา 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 อะไรฮะไปไหน โอ้ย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  มา โอ้โอ้ตาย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  มา โอ้ตายตายตายแบบนี้ตายแบบนี้ตายโอ้เกือบ เกือบตาย ตายเนี่ยโอ้เรียบร้อย โอ้จบพอดีเลย
Team Deathmatch.
ทีมเดสแมท
Weapons.
ตายยากกันบ่อย โอ้ นี่ไง โอ้โหเกือบตายมาสิ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมก็ว่าเอ้าทำไมผมเปิดประตูไม่เข้า โอ้เชี่ยกว่าจะเอ้าอยู่ไหนอะ นี่ไง อุ้ยไม่น่าติดเต้นเลย โอ้ได้หนึ่งตัวละ นี่ไงทำอะไรเพื่อนผมครับเมื่อกี้ โอ้ อุ๊บอืมมาจากไหนไปทางนั้นมาจากไหนกลับไปทางนั้น โอ้
Recon flyover.
เอ้า โอ้โหกว่าจะตาย เอ๊ะ เอ้าดาวกระจายหมดโอ้
Stun grenade out!
Target down.
หันไปไหนครับผมอยู่ทางนี้
Covering your six. Throwing stun grenade!
ระยะไกลมันต้องใช้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ เอ้าดาวกระจายหมด อะไรครับเนี่ย
Check fire!
โอ้โห ดาวกระจายนี้สุดจริงๆถ้าปาไปรัวๆนะ โอ้โห โอ้ โอ้จบก่อน
Mission compromised. We're done.
โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่ครับผม